สนับสนุนเลยวินเนอร์99เชื่อ relax อยู่ในชั่วโมง relax กันครับชั่วโมงนี้ อยู่กับดีเจป๊ายปายเรดิโอครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังและท่านผู้ชมไลฟ์สดในชั่วโมงนี้ครับ อยู่กับผมป๊ายปายเรดิโอเต็มเต็มเต็มอิ่มครับ ช่วง 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มไหมอ่ะขอบคุณช้างด้วยนะ จากช้างจากใครเอ่ย รายงานตัวด้วยนะเจ้าดีเจป๊ายปายเรดิโอเช ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่ตุ๊กตาด้วยนะ สำหรับสายคอมเมนต์ขอเพลงกันเข้ามาได้นะครับ เพลงที่มี ที่ไปเห็นคอมเมนต์เยอะมากที่สุดเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะ เฮ้ย สวัสดีเบล สวัสดีแม่อ้อสลวนลำปางด้วยนะครับสลวนแก๊สสลวนลำปาง ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปไหนมาไหนพกแมสด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากป๊ายปายโอริโอครับ สวัสดีเบลครับคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับ แค่ขอบคุณคุณปุ๊กด้วยนะ รถตุกๆมาแล้วอ๋อเจ๊ฝนให้อะไรเมื่อกี้ ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณพี่ละไมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ลูกปัดด้วย อ๋อขอบคุณช้างจากพี่ฝนร้านข้าวแกงด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ช้างยังไม่หมดข้องนะครับเจ๊ฝนเชิญครับสวัสดีพี่สายด้วยนะครับ โอ้โหช้างยังมาเรื่อยๆครับจากพี่ฝนร้านข้าวแกงนะครับ ซ้อมเต้นไทยรถแห่ครับตอนนี้ครับ คอนเซปต์ธีมสบายเขียวนะครับสามารถลงชื่อ เสียงเรียงเบอร์นะครับเพราะว่าเราจะมีการ นัดซ้อมไทยรถแห่ของเราครับสำหรับการเต้นยินดีกับว่าที่บัณฑิตใหม่ บายแดงครับจบตั้งแต่ปี61ครับตอนนี้ยังไม่ได้รับปริญญาครับ สวัสดีพี่ตุ้ยน้อยด้วยนะครับขอบคุณกีตาร์ด้วยนะ เฮ้ ดีเจดีเจดีเจ เดี๋ยวเปิดเพลงใหม่ก่อนห้องมาเป็น แช่ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยจากเจ๊แตงโมนะครับสวัสดีด้วยสวัสดีครับชั่วโมงนี้อยู่กับผม ป๊ายปายเรดิโอครับ เฮ้ โซน่าเวทีโซน่าเวทีขอเสียงหน่อยแล้ว ดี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 เจป๊ายปายโอริโอเช่เฮ้ เฮ้ สวัสดีเบลทุกท่านเลยสวัสดีเบลด้วย สำหรับใครที่สงสัยว่าเบลคืออะไรคุณต้องไปดูเพลงของพี่กิต เฮ้ ขอบคุณบอลลูนด้วยนะจากคุณชื่อยาวๆอ่ะ มาโลดี้อะไรอ่ะขอบคุณนะครับ ทองสุดาขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมใหม่นะครับ โอ้ ขอบคุณครับอาซอฝนฟาร์มช้างขอบคุณพี่จ๋าจ๋าด้วยสวัสดีพี่จ๋าจ๋าด้วยนะครับ สวัสดีทางโซนหน้าเวทีครับใครอยู่เข้ามาได้โอ้โห อาซอฝนฟาร์มช้างส่งช้างเข้ามาตลอดเลยขอบคุณครับ เพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่กำลังเก็บทรงอยู่แล้วกันครับ เฮ้ เฮ้ เก็บทรงไม่อยู่ ขอบคุณครับคุณเบเบลด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหมด 19,200 ท่านครับอยู่กับผมดีเจป๊ายปายเรียวชั่วโมงนี้ครับ เฮ้ ถ้าคืนนี้ค่ำคืนนี้คุณเหงา เราคือเพื่อนกันครับ ขอบคุณพี่ซอฟด้วยนะครับบ้านเตาฉลามนะใช่หรือเปล่า พี่ซอฟแหละมาอ่านถูกอยู่มั้ง ขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับขอบคุณคุณจาคาด้วย เฮ้เฮ้สวัสดีเวลคอมเมนต์ทุกคนครับผมครับ คุณเดซ่าผมครับสวัสดี 19,600 ท่านครับ ขอบคุณช้างจากพี่จ๋าจ๋าสวยๆด้วยนะครับเฮ้ โอ้ ขอบคุณช้างจากพี่ทรายธุรกิจนักท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับ พี่ลูกปัดสวัสดีครับ เออแอดมินขอบคุณครับขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับเฮ้ เพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่เก็บทรงไม่อยู่นะครับเฮ้
ตามเส้นก็เดินไม่ได้นั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้
เชื่อ
เดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตายเพราะแก็บตรงมาอยู่
เก็บทรงไหมอ่ะ ทำไมถึงเมาอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณช้างจากพี่ชายชาย21ด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีดัดครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกๆคอมเมนต์เลย เขียวเสียงสน เลย เขียวเสียงสนหน้าเวที